ผมชื่อ Pichet Honghan นะครับ พิการมา9 ปี จะ9 ปีนี้ฮะ สาเหตุมาจาก ไปรับแฟนเลิกงานครับ ขับมอไซค์ไปรับแฟนเลิกงาน แล้วก็ ไปชนท้ายรถพ่วง18 ล้อครับ ไปเอ็กซเรย์ หมอบอกว่ากระดูกต้นคอ ข้อที่5ผมแตกละเอียดฮะ ก็พักฟื้นอยู่โรงพยาบาล มา1 เดือนครับ อาการความพิการของผมมันก็เริ่มขึ้นหมอบอกว่าอาจจะ พิการตลอดชีวิตให้ญาติเนี่ย ทำใจนะ ผมก็เริ่ม ทำใจตั้งแต่วันนั้นนะครับ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ มันเป็นปลื้มอยู่ในใจครับคือ เคยคิดอยู่ว่า มันจะมีอาจารย์คนไหนว่ามาสอนคนพิการถึงบ้าน ระดับคนที่วาดภาพสวยๆระดับต้นๆของเมืองไทย จะมีมาสอนก็คือเห็นอาจารย์ต้นน้ำนี่นะครับ มาสอน ทำให้คนพิการที่อยู่ ไม่สามารถออกไปข้างนอกที่อยู่บ้านติดเตียงอย่างผมเนี่ย มีกำลังใจที่จะ พัฒนาฝีมือและจะสู้กับชีวิต ที่ชีวิตในการวาดรูปนี้ ต่อไปครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ คือ ไม่มีคนพิการอย่างผมไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบคุณ มัน เป็นความปลาบปลื้มมาก ที่ ที่มาสอนคนพิการอย่างผม คือ ไม่คิดว่าอาจารย์จะมาสอน ขอบคุณมากๆนะครับ